คนไม่มีสิทธิ์ถอนตัวเลยเหรอวะผมถามดิ อยู่ไปอยู่มาจะถอนตัวรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คือตรงนี้มันไม่ใช่ จะย้ายออกมา เพราะวันหนึ่งไม่ถูกใจแกแล้วเอามาถล่มแกทำไมวะ ผมว่ามันน่าสงสารนะแบบแกทำแบบอย่างเงี้ย พอแกออกมาก็เนี่ยเป็นประเด็นแล้ว นู่นนี่นั่น เขาอยากเลิกทำ YouTube แล้วเขารู้ว่าทางสว่างของเขาคืออะไร ทางสว่างไม่ใช่การเป็นทาสเว้ย ทางสว่างคือการเป็นเจ้านายตัวเองนะ นะ ไม่ใช่ว่าลุกขึ้นมาเอ้าอันนี้บ้านกูเหรอวะ แล้ว แกต้องคิดได้ดิวะ ตื่นเช้าขึ้นมาได้ยินเสียงเจ๊เจ้าจากครอบครัวมาเด้อกินข้าวเด้อ เข้าไปป่า ไปหาหน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้ของตัวเอง ไปหาอะไรนะ หาหนู ไปทำนา ไปทำงานก่อสร้างที่บ้านตัวเอง ก็เป็นของตัวเองมันเกิดอะไรขึ้นทำไมใส่อารมณ์จังคุยเรื่องตะหว่าง <laughs> ผมเลยใส่อารมณ์ นะ คือนะ อยากให้ก็อยากกลับบ้านอ่ะพอถึงหน้าผักหวาน แกก็อยากไปเก็บผักหวานกับยายจำลองอยากไปเก็บผักหวานกับเพื่อนอยากมีความสุขเหมือนที่แกเคยผ่านมา แล้วเอาแกกักขังฉันเถิดกักขังไปเอาแกไปเป็นจำเลยเนี่ยนะ เอาแกเป็นจำเลย เป็นจำเลยรักอย่างนี้เหรอครับ
แล้วแต่ แล้วแต่
คือกูอยากกลับบ้านนะพี่นะก็เหมือนเราอยากกลับบ้านเราก็อยากกลับบ้านนะพี่ใช่ไหม อยากกลับบ้านเราก็อยากกลับบ้านเหมือนลุงจิมมี่ แกคิดถึงบ้าน แกอยากอยู่กับครอบครัวแกไปอยู่ที่กกอกกี่ปี แกตามไปเป็น ยูทูบเบอร์ที่นาดงดอกกี่ปีอ่ะ พอแกออกมาก็ตามไปด่าแกตามไปแฉแกเรื่องเงินเรื่องทองเนี่ย ลักษณะเดียวกันของลุงหว่างนี่แหละลุงหว่างแกก็อยากกลับบ้านคนอายุปูนนี้แล้วพี่ ใครจะไปทนอยู่ต่างบ้านต่างเมืองคือ นะ ไม่เข้าใจอ่ะไม่เหมือนไอ้หมูมันขับรถไปเรื่อยมันไม่มีบ้านไง มึงเลยอยากกลับบ้านอ่ะใช่ไหม แล้วก็ไปเหยียบไปย่ำอะไรเขานะ คุยเรื่องลุงหว่างพี่มะขามขอคุยเรื่องฝั่งนู้นหน่อย ไปดูไอ้หมูมาแล้ววันนี้ไม่สบายใจไง คือเขามึงไม่เคยมีบ้านไงมึง เอาง่ายๆนะพี่นะคนบ้านนอกคอกนาอย่างเรานี่นะพี่นะ จากบ้านจากเมืองไปเป็นปีเป็น2 ปีนะพอวันหนึ่งเขาอยากกลับบ้านกับช่องเขาเนี่ยนะ เขาขอย้ายกลับบ้านเขาขอออกเนี่ยนะ นะ เขาขอกลับบ้าน เขาอยากออกเขาอยากไปทำ แบบเก่าๆอ่ะพี่ไปทำไร่ไปทำนาไปทำอาชีพแบบเดิมๆคือเขาเบื่อแล้วเรื่องของพวกโซเชียล เปิดมาก็ใส่เลยใช่พี่ <laughs> นะ เหมือนลุงจิมมี่เนี่ยนะเขามีอาชีพเขาพี่ถ่ายรูปเขาอยู่กับครอบครัวเขามีความสุขไง <coughs> จะมีอะไรสุขใจเท่ากับบ้านเราใช่ไหม พี่ธนภัทรสวัสดีครับ <coughs> จะมีอะไรสุขใจเท่ากับบ้านเราพี่เล็กอ่างทองสวัสดีนะครับไม่ทันสวัสดี นะพี่มงคล จะมีอะไรเป็นเท่ากับบ้านเรา คิดถึงเมียคิดถึงลูกคิดถึงหลาน คิดถึงญาติพี่น้องไปมาลำบากอยู่นู่นก็ถูกเขาใช้ตลอดอะทำงานหนักนะ วันหนึ่งก็ต้องลุกขึ้นมาเพื่อรดน้ำต้นไม้ เป็นข้าทาสบริวารอย่างเงี้ยต้องทำงานช่วยก็ถึงบอกไงว่าตะลุงเคยประกาศครั้งหนึ่งว่าถ้าเกิดว่าใครจะอยู่ที่นี่ต้องทำงานก็ลุงหว่างแกไม่อยากทำงานแบบนี้แล้วอ่ะ แกจะกลับไปที่กกอกอ่ะนะ แล้วจะไปตามด่าตามว่าแกทำไมวะเอาจริงๆถามความรู้สึกดิ นะ ก็อยากกลับบ้านอ่ะพี่ ง่ายๆอ่ะไม่รู้ว่าบ้านแกอยู่ไหนนะแต่ผมว่าแกอยากกลับบ้าน อารมณ์ความรู้สึกมันจะมาตอนอายุประมาณ 40-50 นี่แหละ นะอยากพาลูกพาหลานกลับบ้านอยากไปอยู่ที่กกอกอยากไปอยู่ที่กกตูมอยากไปอยู่ที่ไหนก็แล้วแต่ที่แกมีความสุขอ่ะ แล้วก็ไปว่าแกนะ ผมเข้าใจความรู้สึกพี่หมูนะที่ออกมาว่าลุงหว่างนะว่า ลุงหว่างอย่างนั้นอย่างนี้นะ ผมบอกเลยนะทุกคนมีจุดอิ่มตัวถูกต้องพี่นะ แล้วก็ไปว่าแกพี่หมูอ่ะ นะ จักอะไรนะใช่ไหม เลิกลากันไปก็จบแล้วเขาหิ้วของกลับบ้านแล้วยังเนี่ยก็ไปเปิดประเด็นเอายอดวิวนะ 4,000 คนกดไลค์ถูกใจแล้วนะครับเขาอยากกลับบ้านนะ ก็เมื่อใน ยายป้าแกก็ออกมาชัดเจนเลยเมื่อวานนี้แกบอกว่า แกเอามาเองแกก็ส่งกลับบ้านเองก็ได้จบแล้วไม่จบไง ไม่จบไง พอไม่จบมันก็เนี่ยนะ นะ คืออย่างนี้พี่ อายุอานามแกก็ไม่ใช่ธรรมดานะ ครั้งแกจะอยู่ต่อเนี่ยนะทั้งอะไรนะ ทั้งใช้ขนของนะ ทำงาน ตื่นเช้าทำไม่ถูกใจก็โดนว่านะบางทีเอาแกไปแสดงเป็นตัวละคร ไปนั่งให้เขาดุด่าว่าร้ายแล้วให้หลานร้องไห้อย่างเงี้ย ผมจำได้นะตอนนั้นน่ะ ผมจำได้เลยก็ลุงหว่างนี่แหละประเด็นลุงหว่างกับหลานนี่แหละ นะ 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 ไอหมูมันก็อยากกลับบ้านแต่มันไม่มีบ้านกลับเนี่ยพอเขาล้มปุ๊บไอ้นี่ก็ซ้ำเลย พอลุงจิมมี่ล้มไอ้นี่ก็ซ้ำเลยนะ แม่ สวัสดีครับสวัสดีพี่มายาชาแนลนะครับอ่ะก่อนอื่นไหนวะ ขอบคุณผู้ใหญ่ใจดีเว้ยอันนี้ ได้รับการยืนยันจากสาวิตรีแล้วนะครับขอบคุณมากๆนะครับที่ร่วมนะครับในการสร้าง สนามกีฬาและก็บำรุงนะครับผมเขาเรียกว่าบำรุงสนามกีฬาเลยครับจากพี่นิรานะครับผมนะแกให้มา 5,000 บาทพี่นิรานะครับขอบคุณมากๆครับ ขอให้บุญกุศลในครั้งนี้ให้พี่นิรานะครับ อยู่รอดปลอดภัยในโลกใบนี้นะครับ สาธุนะแกช่วยมา 5,000 บาทจริงๆเว้ยขอบคุณมากๆตอนแรกคิดว่าแม่คุยเป็นคอนเทนต์ นะสาวิตรีโอนมา 5,000 สาวิตรีบอกพี่นิราฝากมานะครับนะขอบคุณมากๆครับนะอยู่อย่างเรานี่แหละนะครับไม่ต้องโชว์สลงสลิปนะ <laughs> นะ คือตอนนี้เนี่ยนะ ไม่ได้อะ ใครออกจากพื้นที่ตรงนั้นเนี่ยนะ ไอหมูมันรองาบคอนเทนต์อย่างเดียวมันเหมือนมันจะรู้มันดีมากทั้งที่มันเข้าไปไม่ได้ แน่จริงก็กลับเข้าไปดิ <laughs> โอ้บางคนออกมาไล่ทีขี่ได้ทีขี่เพี้ยไล่นู่นนี่นั่นนะโอ้อะไรวะ นะคราวก่อนก็ลุงจิมมี่นะก็ไปหาประเด็นเรื่องเงินอีกแล้วนะครับเงินคนนั้นโอนคนนี้โอนก็ไปกันยาวเลยนะไปกันยาวเลยนะตอนนี้มาถึงแล้วมาถึงเรื่องของ ลุงหว่างกูแล้วนะครับ ลุงหว่างเนี่ยแกเคยตกเป็น ประเด็นอยู่ครั้งหนึ่ง เคยตกเป็นประเด็นอยู่ครั้งหนึ่งเรื่องของการไปด่าดุด่านะครับ ดุด่าลุงหว่างเหมือนแบบคล้ายๆว่าจะทำร้ายอะไรสักอย่างนี่แหละ นะ แล้วก็ให้ หลานแกร้องไห้ นะหลานแกร้องไห้นะ <laughs> อ๋อหนูเป็นพยานพี่นิลาให้ 5,000 ขอบคุณครับคุณยุจัง ตอนแรกผมก็ไม่ได้ค่อยเชื่อหรอกว่าเป็นคอนเทนต์หรือเปล่าว่า ก็ตามนั้นแหละครับขอบคุณมากๆจะนำเงินส่วนนี้ไป ทำกิจกรรมให้ดีที่สุดนะครับก็จะเริ่ม เรียกเด็กกลับมาซ้อมแล้วนะครับ <laughs> อ๋อไอหมูมันอยากจะกลับไปจะขาดนะครับ โอ้พี่คนมันใช้แรงงานหนักตอนแรกก็พอเข้าใจที่เขาทนนะ เพราะว่ามันมีเงินจาก FC ไปช่วยมีเงินจาก FC ไป ซื้อนู่นนี่นั่นให้นะครับมีเงินจาก FC สนับสนุนอะไรต่างๆนานานะครับ หลังๆมาพอไลฟ์สดปุ๊บคนดูประมาณ50 60นะครับทำคลิปย้อนหลังนะก็ถูกตะลุงกับเยป้าและก็ยูทูบเบอร์คู่ใจเนี่ยนะครับ ไปดูหมดนะครับนะส่วนรอบนอกก็เอาเรื่องคนอื่นมาคุยเอาภาพคนอื่นมาทำนะครับ นะ แบกแรงคนอื่นนะครับนะ สุดท้ายคนอย่างลุงหว่างแกก็คุยไม่เก่งแกก็ถ่ายคลิปของแกไปเรื่อยเปื่อยนะพี่เนาะใช่ไหม ถ่ายคลิปของแกไปเรื่อยเปื่อยนะ มันไม่มียอดไง เงินมันก็ไม่เข้าอ่ะ นะยอดดูไม่เข้าเพราะว่าพระเอก กับนางเอกหรือว่าตะลุงเยป้าแกเริ่มกลับมาทำ YouTube เองแล้วอ่ะนะ ไม่ให้ถ่ายกิจวัตรประจำวันแล้วประมาณเนี้ย นะ ยังจำคุณแสวงขึ้นไลฟ์สดคุณจิบจีสนุกดีนั่นแหละครับพี่จิรวรรณขอบคุณมากๆครับที่ติดตามดูตอนนั้นนะครับ เพราะเนี่ยพอ นู่นนี่นั่นเขาจะหนีคือคนมันใช้แรงงานหนักมันรู้สึกว่ามันไม่ไหวแล้วนะ ถูกใช้นะ ถูกทำโน่นถูกทำนี่ถูกแกล้งบ้างมันก็จะมีอะไรของเขาแหละนะเขาอยากกลับบ้าน เขาก็ช่วยกันกลับบ้าน ก็จบ ถือว่าเขาได้ใช้แรงงานในการแลกนะ แลกกับสิ่งที่เขาต้องถ่ายแลกกับยอดวิวที่เขาต้องทำ แลกกับอะไรหลายๆอย่างที่เขาแสดงออกมานะ แกก็คิดถึงวัว ควายแก ครอบครัวแกอาชีพเดิมๆของแกที่แกเคยทำกับพ่อกับแม่กับโคตรเง่าสักราชแกกับตระกูลน่ะ ก็อยากกลับบ้าน แกก็ลากลับบ้าน พอลากลับบ้านเสร็จไอ้หมูมาด่าเลยFC บอกเอาแล้วไปแล้วว่าแล้วคนนี้เป็นอย่างนั้นเป็นอย่างนี้พอพี่เขาอยากกลับเขาก็อยากกลับเอาแค่แบบเอาพวกหอมปากหอมคอสงสารแก จำได้ไหมวันที่เอาหลานแกไปทำคอนเทนต์น่ะบอกว่าเป็นการหยอกกันเฉยๆอ่ะ ใช่พี่ทุกคนไม่มีสิทธิ์ถอนตัวเลยเหรอวะผมถามดิ อยู่ไปอยู่มาจะถอนตัวรู้สึกว่ามันไม่ใช่ คือตรงนี้มันไม่ใช่ จะย้ายออกมา แอดเคยใช้แรงงานหรือเปล่าไม่เคยใช้แรงงานครับ <laughs> ไม่แน่ใจว่าลุงหว่างเป็นคนกกอกหรือกกตูมหรือคนที่ไหนนะพี่แต่ว่าลุงหว่างแถวนั้นแหละนะ ผมไม่แน่ใจว่าลุงหว่างแต่ลุงหว่างแกก็ติดตามติดสอยห้อยให้ตามตะลุงยายป้าไปอะไรนะ เพราะวันหนึ่งไม่ถูกใจแกแล้วเอาไปถล่มแกทำไมวะ นะ ผมว่ามันน่าสงสารนะแบบแกทำแบบอย่างเงี้ย พอแกออกมาก็เนี่ยเป็นประเด็นแล้ว นู่นนี่นั่น เขาอยากเลิกทำ YouTube แล้วเขารู้ว่าทางสว่างของเขาคืออะไร ทางสว่างไม่ใช่การเป็นทาสเว้ย ทางสว่างคือการเป็นเจ้านายตัวเองนะ นะ ไม่ใช่ว่าลุกขึ้นมาเอ้าอันนี้บ้านกูเหรอวะ แล้ว แกต้องคิดได้ดิวะ ตื่นเช้าขึ้นมาได้ยินเสียงเจ๊เจ้าจากครอบครัวมาเด้อกินข้าวเด้อ เข้าไปป่า ไปหาหน่อไม้ก็เป็นหน่อไม้ของตัวเอง ไปหาอะไรนะหาหนู ไปทำนา ไปทำงานก่อสร้างที่บ้านตัวเอง ก็เป็นของตัวเองมันเกิดอะไรขึ้นทำไมใส่อารมณ์จังคุยเรื่องตะหว่าง <laughs> ผมเลยใส่อารมณ์ นะ คือนะ อยากให้ก็อยากกลับบ้านอ่ะพอถึงหน้าผักหวาน แกก็อยากไปเก็บผักหวานกับยายจำลองอยากไปเก็บผักหวานกับเพื่อนอยากมีความสุขเหมือนที่แกเคยผ่านมา แล้วเอาแกกักขังฉันเถิดกักขังไปเอาแกไปเป็นจำเลยเนี่ยนะ เอาแกเป็นจำเลย เป็นจำเลยรักอย่างนี้เหรอครับ อ๋อนะ พี่ชายช่างหว่าเห็นไหม นะ ตะหว่างอ๋อตะหว่างกับตะวาพี่ชายช่างหว่าแกก็อยากกลับบ้าน แกก็มีที่ดินของแกแกก็ทำของแกไปเรื่อยนะ ทางสว่างต้องมีเสาไฟฟ้า <laughs> เนาะ อยากทำอะไรที่มันเป็นสมบัติของตัวเองบ้าง ก่ออิฐถือปูนในบ้านตัวเองสร้างห้องน้ำในบ้านตัวเองตอนเช้ารดน้ำต้นไม้ในบ้านตัวเองตื่นเช้ามานึ่งข้าวให้ตัวเองกินเลี้ยงหลานด้วยตัวเองโดยที่ไม่ต้องไปออก YouTube ช่องไหนประมาณนี้ครับนะ แกคงอึดอัดแหละครับไม่มีอิสระถูกต้องมีพี่มายาชาแนล เนี่ย ก็ให้แกกลับบ้านนะครับนะ พี่หมูกูก็ตามกระทืบเหลือเกินนะ พี่หมูกูก็ตามกระทืบอ่ะ ลุงหว่างขี้เกียจนู่นนี่นั่นลุงหว่างนู่นนี่นั่นคือเอายอดวิวอย่างเดียวกูไม่ได้สนแล้วว่าใครจะออกไปกูใส่อย่างเดียวอ่ะนะ นะพี่คอนเนอร์สวัสดีนะครับ ลุงจิมมี่ก็มีธุรกิจของแกคือตอนนี้ใครออกมาคือไอ้หมูมันรอขย่ำ